How was you ready before the game tomorrow?
The team?
About the team, about yourself.
Yeah, myself and the team, we are ready. We prepare well the game. We still have a victory and draw from long time now. We didn't lose, so we want to keep going.
ก็ความพร้อมของเขากับทีมก็ทุกคนตอนนี้มีความพร้อมตัวเขาเองก็พร้อมทีมมีการเตรียมตัวที่ดีแล้วก็ทุกคนก็พร้อมมากสำหรับเกมพรุ่งนี้ครับแล้วก็เราไม่ได้เรามีการแข่งขันผลการแข่งขันก็เราไม่แพ้มาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ทุกคนมีความมั่นใจตรงนั้นแล้วก็หวังจะสานต่อกับผลงานตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้นครับ The weather was a bit cold in the stadium, but the big stadium atmosphere will be different from the Thailand. How do you feel about that?
Yeah, very excited. I think it's a nice stadium. The weather is nice, and for me and for all the players, it's a good opportunity to enjoy football and play in this kind of atmosphere. That's why we are doing this job, to play this kind of games.
ก็เขาบอกถึงสภาพอากาศแล้วก็สนามที่มันดีมากวันนี้เขาบอกว่าอากาศก็เย็นอากาศดีสำหรับการเล่นฟุตบอลนะครับ stadium เป็น stadium ฟุตบอลที่ฟุตบอลจริงๆแล้วก็บรรยากาศดีมากเขาดีใจที่เขาและเพื่อนร่วมทีมจะมีโอกาสลงเล่นในสนามแห่งนี้แล้วก็บรรยากาศที่ดีแบบนี้แล้วก็นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่สำหรับเกมในพรุ่งนี้ครับ The last one, say something to fan to support us tomorrow from Thailand.
I know that you will be watching us and pushing us with your heart. We will try to give everything for the club as usual, as every game, and we will try to make a good game and come back with something.
ก็เขาฝากถึงแฟนบอลทุกคนที่อยู่ที่เมืองไทยเขาบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าทุกคนจะส่งแรงเชียร์มาที่เราที่นี่จากทั่วทุกแห่งหนนะครับแล้วก็ทุกคนในสนามจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เหมือนทุกๆเกมที่เราลงไปเล่นลงไปทำการแข่งขันแล้วก็เราทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วพรุ่งนี้เราจะมีบางอย่างกลับไปฝากพวกคุณแน่นอนครับ
ครับ
Thank you, bro.
ครับผม